เรียนคณะกรรมการที่เคารพพวกเราทีม KSR Green-White Power โรงเรียนบ้านโคกสำราญสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต
2
2มีสมาชิกดังนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายสุริพงษ์คำวิระกำลังศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ครับ
และผมเด็กชายวรยุทธ์แซ่ตันกำลังศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ครับ วันนี้จะมานำเสนอนวัตกรรมที่มีชื่อว่า KSR Smart Third Eye เครื่องช่วยเหลือผู้สูงอายุขณะเดินทางอัจฉริยะ ครูที่ปรึกษานายธีรเจตน์ อินจรินทร์ครูโรงเรียนบ้านโคกสำราญ เอ๊ะน่าสงสัยจังทำไมทำเรื่องนี้เหรอครับ
คือปัจจุบันของเรากำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ มีสัดส่วนประชากรผู้สูงอายุ20%การเสื่อมสภาพของร่างกายทำให้เป็นอุปสรรคต่อของการเดินทาง เช่น กล้ามเนื้ออ่อนแรง โรคทางการมองเห็น และปัญหาเรื่องการทรงตัว การเคลื่อนที่นำไปสู่ความจำเป็นในการสร้างเครื่องมือที่ช่วยให้ผู้สูงอายุมีความเป็นอิสระและปลอดภัยมากขึ้น เช่น เครื่องตรวจจับการล้ม หุ่นยนต์ช่วยเหลือในการเดินทาง ซึ่งนอกจากจะเป็นอุปสรรคต่อการเดินทาง ก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายในการเดินทางจากผู้ใช้รถใช้ถนน
ครับผมซึ่งในชุมชนที่พวกผมอยู่อาศัยมีจำนวนของผู้สูงอายุค่อนข้างมีจำนวนมากทำให้เกิดการสร้าง KSR Smart Third Eye เครื่องช่วยเหลือผู้สูงอายุขณะเดินทางเพื่อแก้ปัญหาการเดินทางของผู้สูงอายุป้องกันอันตรายจากการเดินทางและส่งเสริมการพัฒนานวัตกรรมในการช่วยเหลือชุมชนทำให้ชุมชนเป็นชุมชนที่น่าอยู่มีสภาพแวดล้อมเอื้อต่อการใช้ชีวิตของผู้สูงอายุ ซึ่งพวกเราได้ใช้กระบวนการ STEAM Design Process 5 ขั้นตอน
5 ขั้นตอน
ในการแก้ไขปัญหาดังนี้ทำการศึกษาจากเอกสาร เช่น รายงานประชากรในประเทศ จากสำนักงานสถิติแห่งชาติ และรายงานประชากรในหมู่บ้าน จากเทศบาลตำบล และสังเกตพฤติกรรมและสภาพแวดล้อมในชุมชน และจัดกลุ่มพูดคุยเพื่อระบุปัญหา
ทำการใช้ Mind Mapping เพื่อกำหนดปัญหาและแจกแจงแนวทางแก้ไขปัญหาที่เป็นไปได้
มีการประชุมปรึกษาวางแผนในการสร้างอุปกรณ์รวบรวมข้อมูลที่ได้จากการสำรวจนำมาวิเคราะห์จัดทำโครงร่างทั้งฮาร์ดแวร์ 2D และซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการทำนวัตกรรมแบ่งบทบาทหน้าที่ให้เหมาะสมกับงาน
จัดทำชิ้นงานทั้งอุปกรณ์ต้นแบบหรือฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ควบคุมอุปกรณ์เพื่อทดสอบการใช้งานและหาจุดผิดพลาด
นำข้อผิดพลาดมาทบทวนเพื่อพัฒนาชิ้นงานต่อไป ข้อดีคือ 1. สามารถแก้ไขปัญหาการเดินทางของผู้สูงอายุขณะเดินทาง ป้องกันอันตรายจากการเดินทาง และ 2. สามารถช่วยเหลือชุมชนให้เป็นชุมชนที่น่าอยู่มีสภาพแวดล้อมเพื่ออำนวยต่อการใช้ชีวิตของผู้สูงอายุ และ 3. สามารถช่วยพัฒนานวัตกรรมในการช่วยเหลือชุมชน และสุดท้าย 4. นวัตกรรมที่พวกเราพัฒนาสามารถหาซื้ออุปกรณ์ได้ง่ายทั่วไปราคาไม่แพงแต่แน่นอนว่าเราก็พบปัญหาเช่นกันนั่นก็คือ
1. อุปกรณ์ของเรามีสายค่อนข้างยาวไม่ค่อยสะดวกต่อการพกพา 2. อุปกรณ์ควรเชื่อมอินเทอร์เน็ตเนื่องจากเป็นโปรแกรมผ่านเว็บไซต์ 3. ผู้สูงอายุอาจจะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ให้คุ้นชินกับนวัตกรรม แต่นวัตกรรมของเรา
ใช้งานง่ายสะดวกคนใช้สบายใจลูกหลานแน่นอนครับโรงเรียนบ้านโคกสำราญขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบคุณครับ